วิจัยนะคะของดรเกรสันนะคะจากมหาวิทยาลัยมิสซูรีนะคะบอกเลยนะคะว่า DHA เนี่ยเป็นกรดอะมิโนจำเป็นนะคะที่ดีต่อสมองและสายตาค่ะมีผลดีนะคะต่อการเรียนรู้และจดจำค่ะช่วยบำรุงสมองและสายตาทั้งผู้ใหญ่แล้วก็เด็กค่ะ ใช่ไหมคะ NBL DHA 3 Oil นะคะจากประเทศออสเตรเลียสารสกัดจากสาหร่ายค่ะ หมดกังวลสารโลหะหนักแบบในปลา ทานง่ายนะคะรสเลมอนเป็นรูปปลาแบบนี้ค่ะนี่
ใส่มากเลยค่ะแม่
ใช่อร่อยมากมาอยู่ทานทุกวันเลยนะคะนี่จะแกะนี้กินก็ได้หรือว่าจะทานทั้งเม็ดก็ได้นี่มาอยู่ทานเลย
อู้ อู้ แกะในหางปลา
ค่ะ เห็นไหม
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมากค่ะ นี่ค่ะ เยี่ยม
อร่อยมากเลยค่ะ